เอฟตอบแล้วไปงานเดียวกับทิมพิธาแต่ไม่ได้เจอกันแต่คุยกันทางไลน์ กลายเป็นคู่จิ้นขวัญใจประชาชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้สำหรับคู่ของทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับนางเอกชื่อดังแอปทักษอรภักสุขเจริญ แม้ว่าทั้งคู่จะออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์กันไปเป็นแล้ววอว่าเป็นเพียงเพื่อนกัน แต่ก็ยังถูกจับตามองไม่น้อยโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเอฟทีมได้ออกงานเดียวกันคือกาล่าละครเวทีอินเตอร์ ดับเบิลยู เอ ที อี อาร์ เอฟ เอ แอล แอล เอ New Musical ทำหลายๆคนต่างพากันลุ้นโมเมนต์คู่ของทั้งสองคนด้วย ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเอฟซึ่งเป็นพิธีกรได้ออกมาเผยว่า เป็นเรื่องบังเอิญเราไม่ได้เจอกันในงาน คุณทิมเขาก็ทักมาด้วยว่าไปหอรออ สนุกไหม ไปงานเดียวกันแต่ไม่ได้เจอกันค่ะ